มาถูกกบแล้วถูกแล้วเอาแล้วครับ นี่ถูกแล้วตัวใหญ่เลยครับนี่ ดูครับ โอ้ยตัวนี้ไม่คืนก็ถูกครับนะครับตัวนี้นะครับดิ้นแรงแล้วครับนี่โอ้น่าจะตัวใหญ่ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดื่มสุรา
สวัสดีครับพบกับผมพรานทีนแล้วจะใครครับวันนี้เรามาใส่เบ็ดกบครับนี่ ใส่ด้วยเหยื่อไส้เดือนครับนี่ เลย นี่ครับเราจะใส่ไม้ตรงนี้ก่อนครับเห็นเหมือนจะมีกบครับ แล้วทำการใส่เลยครับ ครับ ใส่ไปที่ตรงนี้ ใส่ไส้เดือนครับ ใส่ไส้เดือน ประมาณนี้ครับ ก็ปักตรงไป ครับให้มันสั้นๆกันหน่อย ไส้เดือนไกลๆ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ที่แรกครับ ที่ที่สองครับ คือตรงนี้ เป็นกบครับหายข้างทางครับ ทำที่ให้มันนั่งให้กบมันเห็นครับ มันเห็นแล้วมันก็จะมากินครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วสองหลัง ครับ เดี๋ยวรับชม อีก ที่ใหม่ครับเดี๋ยวจะไปหมายใหม่ครับตรงนั้นครับ เดี๋ยวตัดไปตรงนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับนี่ โล่งๆครับตรงนี้เป็นป่ามันเก่าครับนี่มีน้ำครับตรงนี้ ตรงนี้ก็กบกระโดดแล้วครับ มีลุ้นครับ ที่ตรงนี้ครับเราทำ ที่ใส่กันครับ คือการทำ จอบลูกๆครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับมาใกล้ๆครับตรงนี้ครับ มาดูครับ ในการเกาะเหยื่อ นี่ เข้าไป ไม่รู้ว่าจะมีกบตัวใหญ่ไหมครับ มีปลาด้วยมั้ง นี่ ดูน้ำหน่อย เหยื่อก็ดิ้นอยู่ครับ ดูนะครับตกข้างทางเลยครับ ขุดดินข้างๆนี่นะครับมาใส่ เป็น กบเห็นกบก็จะมากิน อะไร มันจะมีลุ้นนะครับที่แถวนี้ มันจะมีกบครับเมื่อกี้กบกระโดดลงแล้ว ไม่รู้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ มีกบก็จะกินครับ ประมาณนี้ ปลาเลย โอเค รับชม ตอนใส่เสร็จก่อนครับตอนนี้ต้องรีบใส่ครับเดี๋ยวมันมืดครับ โอเคครับผม ปิดของเราก็30หลังครับใส่30หลัง ไป ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับตอนนี้จะมาดูว่าถูกกบไหมครับถูกแล้วเอาแล้วครับ นี่ถูกแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ ลูกกบ น้อยครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ นี่ ได้แล้วครับหนึ่งเต็ม ยามยังตอนใส่ยังไม่เสร็จเลยครับนี่มายามครับได้แล้วครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับนี่เท่าฝ่ามือเล็กกว่าฝ่ามือครับ โอเคครับขอปลดกันครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ได้ทั้งหมด28หลังครับเหลือ2หลังครับเบ็ด30คันครับ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วมืดแล้วนี่ แล้วจะขอกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมายามครับประมาณสักทุ่มหนึ่ง โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะมายามนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ เดี๋ยวกบไม่ถูกครับ แต่ใส่เบ็ดปลาถูกครับ นี่ครับ นี่ลูกปลาช่อนครับ ดูลูกปลาช่อนครับ นานแล้วครับ แต่กบยังไม่ถูกครับตอนนี้ ตรงนั้นก็ไม่ ถูกครับแต่เยอะหมดครับ โอเคครับเดี๋ยวขอปลดเหยื่อก่อน ปลาช่อน โอเคครับตอนนี้ถูกแล้วครับพี่น้อง นี่ ตัวที่สองครับนี่ครับตัวแรกครับ มีตัวที่สองไซส์เท่ากันเลย ถูกแล้วเป็นกบของเรา ไซส์ เขา เท่าฝ่ามือเลยครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ รถ มาสองเต็มกับปลาช่อนตัวหนึ่งครับนี่ ใส่ ยามกันครับ ยามก็ทอดยาก ไปมัน ใส่เหยื่อ มีแต่กบน้อยครับแต่ทุกวันนี้ ไม่เจอกบใหญ่เลยนะวันนี้ มาซ้ำไม้เก่าเขาครับ โอเคครับเดี๋ยวรับชมตอนถูกกบเลยนะครับตรงนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วครับ โอเคครับ เอาครับหลัง ถัดมาครับ หลังที่สี่ครับถูกแล้วครับนี่ เขตอะไรครับนี่ โอ้มีงูด้วย งูครับงูกำลังจะกินกบครับ ครับ เป็นงูครับนี่ งูน้ำครับ มันไปไกลเลย งูนะครับตอนนี้กบเราก็ถูกครับแต่งูกัดครับ <laughs> แหม ตายแล้วครับนี่ไซส์เท่ากันนะครับ ไม่มีไซส์ใหญ่เลยครับตอนนี้ โอเคเอาหมดครับ เป็นงูน้ำครับ ว่าไปผัดเผ็ดแม่งเลย เดี๋ยวก่อน เอาไป เลี้ยง ใส่แมสด้วยครับ ใส่เบ็ดประมาณ30หลังครับ นี่ก็ไม่ย้ำ ไปเรื่อยนะครับ เอาละครับถูกแล้วครับตัวนี้ดูครับดิ้นแรงเลยครับนี่โอ้โหน่าจะตัวใหญ่ครับ นี่นะตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ โอ้โห มาอีกแล้วครับนี่ นี่เลย จำ งานใจอยู่ครับตัวนี้ ดิ้นตุ่มตุ่มตุ่มเลยครับ ขอปลดกัน โอ้ติดต่อกันเลยครับเมื่อกี้ถูกหลังนั้นครับที่ว่างูจะกินครับ เห็นถัดมาหลังถัดมาครับถูกเลยครับ โอเคใส่หมวงเรียบร้อย มีลุ้นมีลุ้นครับ มีตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็โอ้มีกำลังใจครับ มีลุ้นมีลุ้นครับ นี่ เดี๋ยวจะขาดไป อันนี้ถูกอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ อันนี้กระโดดเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวเลยครับ นี่ โดดเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวเลยครับนั่นเลย มาครับ ตัวที่5มาอีกแล้วครับ นี่ เดี๋ยวอยู่ครับ ใช้ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ สมสารไปเรื่อยๆครับ อะไรอยู่ครับ เดี๋ยวจะใส่เหยื่อครับ มันใส่เหยื่อก็ใส่เหยื่อให้ ถ้าเหยื่อไม่ตายก็น่าจะดีกว่าครับ มันห้อยอยู่นะครับ โอเคครับถ้าถูกอีกแล้วเราจะถ่ายให้ดูครับ นี่ก็ได้มาเพิ่มมาเรื่อยๆครับนี่ ผลงานของเราครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ถูกแล้วครับ ดูครับอยู่ข้างล่างนี้ ดิ้นเลยครับ โดนดิ้ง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 ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ นะครับ นั่นเลย กบของเราครับ นี่ก็ใหญ่อยู่ครับ พันเยอะ นี่ เหลืองอมตอมเลย <laughs> แล้วทำการปลดกัน แล้วหลุด ติดปากแบบนี้แล้วยากครับจะหลุด นี่ สวยๆครับใส่เบ็ดกบนี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ปลดก่อนนะครับ ตอนนี้ถูกอยู่แล้วครับ ตัวเล็กตัวไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับนี่ โอ้ มันครับ ไหน โอ้ทางนู้นก็ถูกครับ เดี๋ยว ขอใส่เหยื่อฝั่งนี้ก่อนครับ ส่งไปเห็นเลยครับผมติดอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ก็ถูกครับ นี่ก็ถูกครับไซส์อยู่ครับมีไซส์อยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหมูกินลึกเลย ดูครับ ถูติ้ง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 ครับ ทำการปลดกัน ไหน ชุดไหนวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวทำการปลดกันครับ
เอาครับพี่น้องตัวนี้ก็ผลงานรวมครับที่เราพยายามมา นี่ ใช้เบ็ดกบครับ นี่ ได้ประมาณ8ตัวครับ พอได้อยู่พอได้กินครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับนี่2ตัวครับตัวใหญ่ โอเคครับรอรับชมตอนเช้าครับอันนี้ให้ดูผลงาน ตอนดึกครับเดี๋ยวพยายามไปยกตอนเช้าครับ ยกเป็ดตอนเช้าว่าจะได้ตัวไหมครับ รอรับชมครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ เราจะมายามเบ็ดครับ มาจะพาไปดูครับว่าจะถูกตัวไหมครับ นี่ ขั้นแรกก็เงียบแล้วครับน่าจะถูกไปแล้วครับตรงนี้เมื่อคืน อาจจะไม่มีตัวเพิ่ม ดูหลังที่สองครับ หลังที่สองเหยื่อหมด หลังที่สองเหยื่อหมด นี่ยังไม่มีตัวแล้วมั้ง มีตัวน้อยหรือเปล่ามากินเหยื่อ หลังที่สามก็เหยื่อหมด ครับจะพาไปดูหลังที่สามครับ หลังที่สาม เหยื่อหมุนครับเหยื่อ แต่ก็ไม่ถูกครับ ครับขออนุญาตเก็บ เบ็ดก่อนครับตอนเช้าเงียบกริบเลยครับ หมดครับ ไม่มีคันไหนดิ้นเลยครับ ใส่กบน่าจะหมดแล้วครับ โอเคครับผม เอาละครับ คัน นี้มีแต้มครับนี่หูดูตัวใหญ่เลยครับนี่ ดูครับ ตรงนี้เมื่อคืนก็ถูกครับ นี่ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ครับนี่ครับ ดูครับ นี่ ตัวบักเอฟเลยครับนี่ ตัวใหญ่แล้วครับนี่ มันมาแล้วครับนี่ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวทำการปลดกันครับ เดี๋ยวรุดครับโอ้ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ครับติดแบบนี้ไม่มีสิทธิ์รอดครับ ไม้นี้ดีมากเลยอะ ตอนนี้ก็ยามเสร็จแล้วครับนี่เบ็ด30หลัง ได้มาตัวหนึ่งครับตอนเช้านี่ ครับผลงานรวมเมื่อคืนครับ เวนี้9ตัวครับ เป็นทั้งหมด9ตัวครับนี่ เลย มันตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับตัวเช้าตอนเช้าดูดิ โอ้ ครับ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบการ ทำคลิปใส่กบใส่ปลาครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยไว้ครับ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ